สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ ช่วงบ่ายครับพี่น้องจะค่ำแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางตั้งแต่เช้าพี่น้อง นะครับกลับไปหลายที่อยู่ครับมื้อนี้ นะครับตอนนี้นะครับผมมาทางอุดรพี่น้อง นะครับอยู่ที่วัดปู่โนนสวรรค์ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปหาปู่เข้าไปกราบนมัสการปู่แล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงไห้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผมเจ๊ใหญ่กทมนะครับเจ๊ใหญ่ใจดี นะครับท่านผู้ชมอ่า งวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นถูกทั้งสองสี่สองหก นะครับถูกหลายพี่น้อง นะครับเพิ่นก็ได้ทำบุญปูกระเบื้องน้ำ และก็บ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเอ่อเพิ่นสงสารบ่าวเฒ่าพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า เอ่อเอางวดนี้นะครับเพิ่นบอกมาเพิ่นบอกมาแล้วล่ะพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมเลขวิ่งตัวเดียวนะครับแล้วก็จับคู่มาให้พร้อม นะครับ เอ่อบ่าวเฒ่าก็จะลงแบ่งปัน เอฟ ซี นำนะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ามีเสียงดังในได้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นทำงาน อ่า นะครับหาได้โชคนำเพิ่นนะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็ได้โชคมาหลายงวดแล้วเพิ่นว่านะครับเออ เจ๊ใหญ่เจ๊ใจพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่น นะครับเอ่อเจ๊เพิ่นก็ทำบุญนำนะครับทำบุญปูกระเบื้อง อ่าวัดคู่บ่าวัดป่าพี่น้อง นะครับก็ได้คุยกับเพิ่นนะครับเพิ่นบอกมาแล้วละนะครับท่านผู้ชมจังไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อ นะครับ พุ่นละกลับไปบ้านนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางกลับนะครับผมก็จะพาแวะตลาด อาจจะไม่ได้ท้ายให้เบิ้งพี่น้องอาจจะไปพ้อกันอยู่บ้านนะครับแวะซื้อกับเขาวคือเก่านะครับท่านผู้ชมอ่า เอฟ ซี ก็รอกระถามมาอยู่นะครับเบิ้งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเจ๊ใหญ่กทม นะครับเออ หาได้โชคนำเพิ่นนะครับเออเพิ่นว่าถูกมาหลายงวดอ่าเพิ่นก็สงสารบ่าวเฒ่าเพิ่นก็อยากให้ถูกเนาะพี่น้องเนาะเอ่อ บ่าวเฒ่าก็อยากถูกนำเพิ่นอ่า จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เพิ่นได้มาและละเพิ่นให้มาแล้วนะครับงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ นะครับบ่าวเฒ่าก็จะลงแบ่งปันให้ เอฟ ซี นำ นะครับมีผู้บันทาก็รอก็มี นะครับอ่างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบรรยากาศพี่น้องทั้งนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง บ่าวเฒ่าออกเดินทางตั้งแต่เช้ากะท้องฟ้าโปร่งใสอยู่ต่อช่วงบ่ายมากพี่น้อง มืดครึ้มมาอีกแล้ว นะครับนั่งคุยกับปูกับฟ้าห้องครึ้มค่ำครึ้มค่ำอยู่พี่น้อง นะครับปูว่าตกทุกวันที่กันทั้งนี้นะครับฝนตกทุกวัน อ่า นะครับเอา จังชม จังไปชมไปฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับผมไปพ้อกันอยู่บ้านพุ่นละนะครับเจ๊ใหญ่กทมพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกสองสี่สองหกนะครับลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้หลายใบ นะครับผมเพิ่นก็ถูกหลายอยู่พี่น้อง นะครับเออเพิ่นถูกหลายอยู่นะครับเพิ่นบอกบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม จังไปฟังนำกันเพิ่นก็สงสารเลยพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยอยากให้บ่าวเฒ่าถูกเด้เพิ่นว่า <laughs> เอานะครับลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่านะครับเออ จะ อ่าหาได้โชคเพิ่นว่านะครับหาได้โชคนำกัน นะครับ จะเป็นจังไดงวดนี่เพิ่นว่า นะครับ จังไปเบิ่งไปชมนำกันหามักพี่น้องหามักหาชอบหาได้ไปหาลอตเตอรี่นะเพิ่นว่าถ้าบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อน นะครับอ่าเพิ่นว่างวดนี้จะเป็นจังไดก็ยังบ่ฮู้นะครับอ่าจะเป็นจังไดก็ยังบ่ฮู้เด้อเพิ่นว่า อ่าแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับจังไป ฟังนำกันอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะเอ่อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะเดินทางกลับท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาทางพีละทางอุดร อ่าก็ไกลอยู่ก็บ่ไกลปานใดดอก <laughs> เออเอานะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเดินทางก่อนนะครับผม กำลังจะเดินทางกลับท่านผู้ชมเบิ่งท้องฟ้า นะครับมืดครึ้มพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่าช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงแลงพี่น้อง นะครับประมาณบ่ายจะสี่โมงแล้วพี่น้อง นะครับมื้อนี้มาทางอุดรกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเบิ่งท้องฟ้า นะครับมืดครึ้มนะครับท่านผู้ชม อ่าจังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเจ๊ใหญ่นะครับกทมเจ๊ใหญ่ใจดี นะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าหาได้โชคนำเพิ่น นะครับก็ขอบคุณเจ๊ใหญ่พี่น้องเพิ่นก็อยากให้บ่าวเฒ่าถูกเพิ่นว่าอ่าจะเป็นจังใดงวดนี้เพิ่นว่าลองเบิ่งอ่า ถ่ายบรรยากาศการเดินทางให้ เอฟ ซี เบิ่งนำพี่น้องเบิ่งท้องฟ้า นะครับบ่ได้พาแวะบ่ได้ถ่ายตลาดให้เบิ่งดอกพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะแวะตลาดอยู่ นะครับอ่า คิดอยากปิ้งปลาดุกไหมพี่น้องนะปิ้งปลาดุกกับตำบักหุ่ง อ่า ฝนเริ่มแห้งแล้วท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ มาตกดีแถวฝนบ้านเฮาไหมท่านผู้ชม นะครับอ่า เอานะครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่ละนะฝนลงแห้งแล้วนะครับผม จังไปฟังไปชมอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ ถึงฝนถึงลมนะครับผม อ่าว่าจะแวะตลาดซื้อปลาดุกไปปิ้งพี่น้องกับตำบักหุ่งมือแรง ซื้อไปฝากพี่สาวนำเอาพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่นะครับผม ฝนตกแห้งแล้วตกแห้งแล้ว พามาแวะตลาดท่านผู้ชมนะครับฝนกำลังมาพี่น้อง นะครับ นี่ครับปลาดุกนะครับจะมาเอาปลาดุกท่านผู้ชมไปปิ้ง นะครับจังไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมืดมาแล้ว อู้ไข่ผำ พี่น้องแม่ค้ากับเฝ้าเก็บของกันแล้ว นี่เอาปลาดุกไปปิ้งท่านผู้ชม ท่านผู้ชม นะครับเอาปลาดุกไปปิ้งอ่าครับผม เอาสองถุงนะครับเด้อ ถุงละหกตัวคือกัน นะครับ ไปฝากพี่สาวนำพี่น้องนะครับปลาดุกไปปิ้งกับตำบักหุ่ง ท่านผู้ชมนี่ใส่ไงอันนี้ใส่พอดีปิ้ง นะครับ ลงเม็ดแล้วไหมค่ะ มาหอดบ้านแล้วท่านผู้ชม ฝนตกกระหน่ำอย่างแรงพี่น้อง เบิ้งบรรยากาศ นะฝนตกแวะตลาดได้ปลาท่านผู้ชม ได้ปลาครับหน่อไม้ไล่ ปลามาปิ้งปลาดุก เดี๋ยวเรียกพี่สาวพี่น้องเอา เดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำกันอยู่บ้านนะท่านผู้ชมเด้อนะฝนตกแห้งนะครับ ฝนตกแรง อุ้ยฝนตกคัก พี่น้อง ฝนตกแห้งคัก
ปวดฝน
เออ
เศร้ากันแดด
มงเช้ามื้อนี้แดดอยู่เนาะ
แดด
เอาสวัสดียายจ่อย
ดีค่ะ
สวัสดี ยามค่ำยามเย็นพี่น้องว่าจะบ่ตกมื้อนี้
มันบ่ตก
โอ้มาทั้งอุดรก็ตก
เอามาพอดี
ตกแห้งตกคัก
แห้ง
อ่า เอาเปิดอันนี้ลง ดึงเลยดึงเออดึงออกกำลังกาย <laughs> ฝนตกดีครับพี่น้องเอา ได้ปลาดุก ปลาดุกมาให้พี่น้องหกตัว บ่าวเฒ่าก็ได้ปลาดุกคือกัน อ่า ได้ปลาดุกมาปิ้งก็จะตำหุงกับหน่อไม้ไล่ต้ม นี่หน่อไม้ไล่อ่า กินกันสองคนสามคนก็เลยเอามาห่อเดียว อ่า
ทำไมปลาดุกอุ้ย
อ่า ไป เออท่านผู้ชม นับฝนซาจักหน่อยแล้วพี่น้อง ว่าแต่มันตกค่ำตลาดสงเหลือตนแม่ค้าพ่อค้าเพื่อนพี่น้อง บ่าวเฒ่าไปตลาดก็บ่ได้ไทยหลาย ฝนก็ลงเม็ดเอานี่ท่านผู้ชมเจ๊ใหญ่กทมนะครับ อ่าเจ๊ใหญ่ใจดีนะครับหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องเนาะ
ฝนตกฝนตกฝนตก
อ่า อ่าฝนตกพี่น้อง
เปียกกระดาษเปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
<laughs> อ่า นี่ครับ วิ่งสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับวิ่งสาม นะครับเพิ่นให้มาวิ่งสามหกสามตัวเน้น นะครับตัวเดียวพี่น้องแต่ว่าตัวชอบเพิ่นว่าเก้าศูนย์ตัวชอบเด้อเพิ่นว่าสองคู่นี่ละเบ้าเท่าแต่ว่าตัวเน้นคือหกสาม
ค่ะ
ถ้าผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่งคือสาม นะครับหกสามเม็ดเดียวนะครับตัวชอบเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเจ๊ใหญ่ นะครับ เจ๊ใหญ่เจดีเจ๊ใหญ่กทม นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถูกทั้ง สองสี่สองหกพี่น้องอ่ะยับเข้ามาปีก่อนนี่จอย
มามามา
เออนะครับ
ฝนลบฝน
ว่าจะพาเขาไปคุยคุยในบ้านกะเบิ้งพี่น้อง
แห้ง น้ำท่วมแล้ว
เออ เบิ้งฝน ซ่าละละ
ได้แล้ว
กับเขานี่ละพี่น้องมิซัมนี่ เออได้ปลา บ่าวเฒ่าก็จะให้เจลอตเตอรี่เล่าปิ้งนะครับกับส้มตำพี่น้อง กับหน่อไม้ไรต้มเออ อุ้ยฝน เออ
ฝนแห้งขนาดเนาะ
ฝนตกเอาไปยายจอยมาพี่ เออ ยายน้ำตาล่วงมาม่าได้บ่
มามา
บ่มาบ่เพิ่นยากช่วงนี้
ช่วงเขาจะทอดเทียน
ช่วงไกลงานเออช่วงไกลงานบุญทอดเทียนพี่น้อง
ไปวัด
เพิ่นไปวัดเออเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมา
เจ้าเขาจะหาเก็บอย่านอกอย่านั่ง
อ่า
ไปวัด
เพิ่นช่วงนี้เพิ่นอยู่วัดพี่น้องพี่สาวยายน้ำตาล่วงเพราะว่าไกลบุญทอดเทียน
อยู่วัด ทอดเทียน
เออนะครับ นี่ละ ได้ปลา ดุกมาให้ เอ่อให้ปิ้ง
เป็นไง
จะปิ้งจะต้มจะป่นกะ ป่นกะแซบ
ละ ลาบแซ่บ
ลาบกะแซบปิ้งลาบกะแซบพี่น้อง เจคือยังท่านได้มาดอกนี่บ่เห็นเนี่ย อ่า
ไม่มาดอก
อืม
เมื่อกี้รถเก๋งไปยังหมดเลย
อ่ะ บ่
เขาเอา
บ่แม่นดิบ่แม่นรถเก๋งเพิ่นดิ
รถไถใส่
บ่แม่น คนละคนละขั้น
ขั้นเพิ่นดิ
อ่าเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกรอบเด้อ
แม่มันจะเศร้าหุ่น
โอ้บ่
มันมาแล้ว
อ๋อเพิ่นเพิ่นมาแล้ว เอาเจ๊ใหญ่นะครับท่านผู้ชมเจ๊ใหญ่กทมหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เพิ่นมาคู่เดียวหกสามเม็ดเดียวนะครับวิ่งสามด้วยพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมาตัวกันตัวร่องคือหกศูนย์ไอ้เก้าศูนย์ตัวชอบ เก้าศูนย์ตัวชอบพี่น้องนะครับให้เน้นเม็ดเดียวคือหกสาม นะครับตัวร่องคือ เก้าศูนย์นะครับท่านผู้ชม อ่าแคปหน้าจอนะพาได้โชคน้ำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ถูกมาหลายงวดพี่น้องงวดนี้จะเป็นจังใดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ว่า บ่ฮู้คือกันว่าจะถูกบ่ถูกพี่น้องนะครับ แอบบ่าวเฒ่าได้คุยกับเพิ่นเพิ่นเลยว่าเอ้างวดนี้จะบอกเด้อบ่าวเฒ่าเด้อเพิ่นว่า อ่าหาได้โชคหามีดวงน้ำกันเพิ่นว่าหาได้หมาน อ่าบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณเจ๊ใหญ่นะครับเจ๊ใจพี่น้อง เจ๊ใจกทมพี่น้องเจ๊ใหญ่ใจดี นะครับอ่าขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับที่เพิ่นอ่าบอกมากพี่น้องบ่าวเฒ่าก็มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับถ้ามักจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนอ่ามันจะแม่นของเพิ่นบ่ ใครเนี่ยฝนหยุดแล้วพี่น้องอุ้ยไปทางอุดรก็ตกคักตกแน่
จ้ะ โอ้เขามันดำอยู่ทั้ง
อ่าที่แรกนึกว่ามื้อนี้ฟ้าแจ้งฟ้าสว่างนึกว่าจะบ่มีฝนแล้วมื้อนี้
แดดว่าสั่น
เออมื้อเช้าแดดว่าซั่น
แดดว่าสั่น
ทั้งแดดทั้งเอาเนาะ
แดดจะเศร้าโอ้ยออกแล้วว่าสั่น
อ่า อ่า
ฝนว่าสั่นแดดคักขนาด
อ่า เอานะครับท่านผู้ชมขอบคุณเจ๊ใหญ่นะครับเจ๊ใหญ่กทมได้พี่น้องเด้อให้เพิ่นได้โชคได้มาอีกอ่านับสาธุบุญน้ำเพิ่นนะครับที่เพิ่นได้ทำบุญปูกระเบื้องพี่น้อง นะครับอ่าก็ขอบคุณเพิ่นนะครับที่เพิ่นให้บ่าวเฒ่าแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับเอายายจอย
จ้า
อ่าหนึ่งเขาแล้วบ่
อย่าซื้อเป็นคนไทยมาเนี่ย
อาหารไทย
เขาเก่า
หุงข้าวอ่าอันนี้เอาหาอยากปน
คน
อยากปิ้งอยากลาบปลาดุกพี่น้อง
ก็ได้
<laughs> ไป ยายอ้วนโทรมาบ่ล่ะ
อ่า
อ่า
บายกับพ่อมา
วางบายก็โทรมาบ่เออระวังระวังมือเด้อ
แม่น
เอฟ ซี ทางมาอยู่ บ่าวเฒ่าว่าสั้นตะไคร่น้ำมันมันดำซื่อพี่น้องบ่มืนดอก
มันเมื่อจำไม่คือ
มันดำพี่น้องมันดำ <laughs> ยายอ้วนมาแล้วจะขัดให้อยู่แต่ว่าบ่าวเฒ่าเรียกว่าบ่ต้องขัดเพราะว่าหน้าฝนพี่น้องหน้าฝนแอบบ่มืนพี่น้องแต่ว่าก็ยังระวังอยู่ เอานะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะผมให้โชคให้มานนะขอบคุณเจ๊ใหญ่ใจดีกทมนะครับสวัสดีครับ